ขั้นตอนตามมาตราที่เก้า นะครับ มาตราที่เก้าเนี่ย ข้อหนึ่งนะครับเป็นการเอ่อเป็นการใช้ชั่วคราวนะครับมาตราที่เก้าเนี่ย หนึ่งส่วนราชการที่มีความประสงค์ขอใช้ที่ดินเนี่ยนะครับ ยื่นแบบทดหกสิบสี่ต่อเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัด เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดสาขาพร้อมแผนงานโครงการเหตุผลความจำเป็น วัตถุประสงค์วิธีดำเนินการงบประมาณแผนที่สังเขปสำเนาแผนที่ภูมิประเทศหนึ่งต่อ ห้าหมื่น แสดงที่ตั้งค่าพิกัด สองเนี่ยสำนักงานที่ดินจังหวัดสาขา ตรวจสอบข้อเท็จจริงตามแบบทดหกสิบหกและออกไปชันสูตรตามแบบทดหกสิบเจ็ด สาม รังวัดตามหลักวิชาการแสดงขอบเขตเนื้อที่ลงที่หมายในระหว่างระหว่างแผนที่ภูมิประเทศหนึ่งต่อ ห้าหมื่น ระบุพิกัดเจ้าหน้าที่รับรองความถูกต้อง สี่ อำเภอและท้องถิ่นเนี่ยสอบสวนประวัติความเป็นมาของที่ดินตามกรอบแนวทางในการดำเนินการถอนสภาพตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยวิธีการปฏิบัติเกี่ยวกับการถอนสภาพ การจัดขึ้นทะเบียนและการจัดหาผลประโยชน์ตามประมวลกฎหมายที่ดินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ห้าสิบ นะครับข้อ สิบสาม ต่อมานะครับประกาศแบบทดยี่สิบห้ามีกำหนดเวลาสามสิบวัน หก จัดให้มีการประชุมราษฎรในพื้นที่ราษฎรที่เคยใช้ประโยชน์ร่วมกันท้องถิ่น เพื่อขอความเห็นชอบนะครับเพื่อขอความเห็นนะครับเพื่อขอความเห็นในการขอใช้และถอนสภาพหรือจัดขึ้นทะเบียนที่ดิน เจ็ด จังหวัดดำเนินการทำหนังสือขอให้หน่วยงานที่มีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายเนี่ย ตรวจสอบให้ความเห็นว่าเห็นควรอนุญาตในการขอใช้และขอถอนสภาพหรือจัดขึ้นทะเบียนที่ดินดังกล่าวหรือไม่อย่างไร นะครับขั้นตอนก็คือสำนักงานพัฒนาที่ดินเขตพื้นที่เนี่ยตรวจสอบเขตป่าไม้ถาวรตามมติคณะรัฐมนตรี สอง สำนักงานจัดการทรัพยากรป่าไม้ตรวจสอบเขตป่าสงวนแห่งชาติ สาม สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ตรวจสอบเขตอุทยานแห่งชาติหรือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าและเขตอ่าและเขตห้ามล่าสัตว์ป่า สี่ สถานีพัฒนาทรัพยากรป่าชายเลนพื้นที่ตรวจสอบเขตพื้นที่ป่าชายเลนตามมติคณะรัฐมนตรี นะครับ ห้า หน่วยงานทหารในเขตพื้นที่ตรวจสอบว่ามีความสำคัญทางยุทธศาสตร์หรือไม่ควรอนุญาตหรือไม่ หก สำนักงานศิลปากรในเขตพื้นที่รับผิดชอบตรวจสอบว่ามีโบราณสถานโบราณวัตถุศิลปวัตถุ เป็นแหล่งโบราณคดีซึ่งมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์หรือไม่ เจ็ด ท้องถิ่น ว่าขัดข้องหรือไม่ควรอนุญาตหรือไม่ แปด สำนักงานสิ่งแวดล้อมจังหวัด สำนักงานสิ่งแวดล้อมภาค ว่าจะขัดข้องทางด้านสิ่งแวดล้อมหรือไม่ควรอนุญาตหรือไม่ เก้า สำนักโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดว่าขัดข้องทางด้านผังเมืองหรือไม่ สิบ สำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดว่าอยู่ในเขตพระราชกฤษฎีกา การกำหนดเป็นเขตปฏิรูปที่ดินหรือไม่ หากอยู่แล้วหากอยู่จะต้องได้รับแจ้งว่าไม่ประสงค์จะใช้เพื่อการปฏิรูปที่ดินตลอดไปก่อนนะครับ ต่อมาอำเภอจังหวัดมีความเห็นเป็นประการใดควรอนุญาตหรือไม่ และ สิบสอง หน่วยราชการอื่นๆที่เกี่ยวข้องแล้วแต่เห็นสมควร เช่นแขวงการทางเป็นต้นนะครับ นี่ใน ในข้อที่เจ็ดการทำหนังสือขอให้หน่วยงานที่มีอำนาจหน้าที่เนี่ยตรวจสอบนะครับ ข้อแปดเนี่ย หลังจากนั้นนะครับก็นำเข้าคณะกรรมการประจำจังหวัดพิจารณาตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยหลักเกณฑ์วิธีการเกี่ยวกับการอนุญาตตามมาตรา เก้า แห่งประมวลกฎหมายที่ดินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ข้อ แปด และข้อ เก้า เก้า เสนอผู้ว่าราชการจังหวัดออกใบอนุญาตแล้วแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ถ้าเป็นที่ดินอันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินที่ราษฎรใช้ประโยชน์ร่วมกันให้ส่งเรื่องให้กรมที่ดินเพื่อเสนอรัฐมนตรีพิจารณาอนุมัติก่อนออกใบอนุญาตนะครับ นี่เป็นการใช้ประโยชน์ชั่วคราว ในที่ดินสาธารณประโยชน์นะครับ ตามมาตราที่ เก้า นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ หลักเกณฑ์สำหรับผู้ที่จะขอเนี่ย ผู้ขอมีสถานะเป็นทบวงการเมืองนะครับ ผู้ขอเนี่ยแล้วจะต้องแสดงเหตุผลความจำเป็นเร่งด่วนในการดำเนินการเหตุผลความจำเป็นในการใช้ประโยชน์ในที่ดินเกิน สิบ ไร่ การออกใบอนุญาตนะครับ ออกใบอนุญาตได้คราวแล้วไม่เกิน ห้า ปี แบบใบอนุญาตทดหกสิบเก้า ให้กำหนดเงื่อนไขไว้ด้วยว่าผู้ขอจะต้องให้ความร่วมมือในการดำเนินการถอนสภาพ หรือจัดขึ้นทะเบียนที่ดินโดยใช้งบประมาณตนเองให้แล้วเสร็จก่อนครบกำหนดเวลาที่อนุญาต โดยเสียค่าตอบแทนให้แก่รัฐตามในมาตรา เจ็ดทับหนึ่ง แห่งประมวลกฎหมายที่ดิน สาม ถ้าไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขที่กำหนด หรือมีผลกระทบสิ่งแวดล้อม หรือเกิดอันตรายความเสียหายอย่างร้ายแรงก็ให้เพิกถอนใบอนุญาตได้นะครับ การกำหนดค่าตอบแทน ผู้ขอต้องเสียค่าตอบแทนเป็นรายปี ให้แก่ท้องถิ่นตามมาตรา เก้าทับหนึ่ง แห่งประมวลกฎหมายที่ดิน แต่ไม่เกินไร่ละ หนึ่งพัน บาทต่อปี ตามบัญชีท้ายประมวลกฎหมายที่ดิน